ย้อนฟังนัทมีเรียจับอั้มอธิชาติแอบซุกกิ๊กลั่นชัดบทโควต้าสุดท้ายชาวเน็ตนะครับแห่ขุดแผลเก่านัทมีเรียสัมภาษณ์เมื่อตอนหกปีที่แล้วจับได้ว่าอั้มอธิชาตินั้นนอกใจแต่ก็ให้อภัยมองเป็นความผิดพลาดยื่นคำขาดหมดโควต้าครั้งสุดท้ายถ้ามีอีกขอไม่ให้โอกาสหลังจากที่มีข่าวลือลักล้าวมานานครับในที่สุดวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก่อนที่จะส่งท้ายปีครับนัทมีเรียนักร้องสาวเสียงดีก็ได้ออกมาเคลียร์ใจต่อหน้าสื่ออย่างชัดเจนว่าเธอได้ยุติความสัมพันธ์กับอั้มอธิชาติชุมนานนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมกับถอยจากสถานะสามีภรรยาเหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกันทำเอาหลายคนถึงกับช็อกครับและเดาสาเหตุกันไปต่างๆนานาว่าการเลิกรากันในครั้งนี้มีปัจจัยเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ล่าสุดนั้นโซเชียลครับก็ได้แห่ขุดสัมภาษณ์เก่าที่นัทมีเรียนั้นเคยไปออกรายการหนึ่งเมื่อวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับหรือประมาณหกปีที่แล้วซึ่งนอกจากนัทมีเรียนะครับจะพูดถึงเส้นทางความรักของเธอและอั้มอธิชาติแล้วก็ยังมีช่วงหนึ่งครับที่ถูกถามถึงวีรกรรมในอดีตของอั้มด้วยซึ่งนัทก็ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าอั้มเคยนอกใจไปมีคนอื่นจริงทว่าเธอเลือกที่จะให้โอกาสเพราะว่าเธอมองว่าเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่จะมีความผิดพลาดแบบนี้แต่ถ้ามีครั้งต่อไปนัทมีเรียนั้นเธอบอกว่าจะไม่มีการให้อภัยเกิดขึ้นนัทเธอยังได้กล่าวต่อว่าก็ไม่อยากมุสาเป็นเรื่องจริงผู้ชายเคยอยู่แล้วหลังแต่งงานไหมไม่บอกเอาเป็นว่ารวบตึงดีกว่าเราตกลงกันว่าห้ามมีอีกแค่นั้นจบคือคนเรามันก็ต้องผ่านจุดนั้นผิดพลาดกันได้ครั้งที่สองได้แต่ครั้งที่สามไม่ได้แล้วแต่สำหรับดิฉันคือครั้งนี้ถ้าพูดถึงอันนี้ดิฉันไม่ให้แล้วอันนี้คือเขาหมดโอกาสหมดโควต้าแล้วถือว่ามันเป็นอดีตนอกจากนี้นั้นครับนัทก็ยังได้พูดถึงวิธีการรับมือหลังจากเคยมีแผลเรื่องการนอกใจว่าจะเติมเต็มความหวานได้อย่างไรความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิมไหมซึ่งเจ้าตัวระบุว่าขึ้นอยู่กับอีกฝ่ายหนึ่งหากสำนึกผิดและปรับปรุงตัวแล้วพยายามพิสูจน์ให้เห็นอย่างจริงจังว่าจะไม่ทำอีกคนที่จะเป็นคู่ชีวิตก็จะมองออกเองพร้อมทิ้งท้ายว่าอย่ามองโลกในแง่ดีด้วยว่าสิ่งเหล่านี้ที่ทำให้ทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจและรักกันมากขึ้นอยู่ที่จิตสำนึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำผิดเมื่อผิดไปแล้วตัวเองได้รับการให้อภัยแล้วเขามองเห็นคุณค่าว่าสิ่งที่เขาเลือกหรือว่าณเวลานี้เขาอยู่กับเราเราอยากปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นเขาก็ต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ใช้ระยะเวลาและอยู่บนพื้นฐานของความจริงจังจริงใจด้วยให้เกียรติเราด้วยเสมอต้นเสมอปลายคนเราเป็นสามีภรรยากันก็จะรู้เลยว่าอันนี้ยังเหมือนเดิมนะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกลับกลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เราแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเหมือนได้ผ่านอะไรมาด้วยกันทั้งนี้หลังคลิปเมื่อหกปีที่แล้วกลับมามีกระแสและถูกพูดถึงเป็นอย่างมากขณะที่ชาวเน็ตก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายทั้งฝั่งที่มองว่าการนอกใจไม่ใช่เรื่องปกติของผู้ชายหากมีครั้งแรกก็อาจจะเกิดขึ้นอีกจึงรู้สึกสงสารและเห็นใจนัทมีเรียอย่างมากที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ขณะที่คอมเมนต์อีกส่วนหนึ่งนั้นก็พุ่งเป้าไปที่มือที่สามให้ความสัมพันธ์ของอั้มอธิชาติและนัทมีเรียนั้นมีปัญหาเป็นเรื่องราวในอดีตที่ไม่มีความเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์เลิกลากันในปัจจุบันทว่าหลายคนนะครับก็ยังคงอยากรู้ว่ากิ๊กที่เคยจับได้นั้นคือใคร ซึ่งมีทั้งคนที่คาดเดากันไปเองและเชื่อว่าเป็นนางเอกที่เล่นละครด้วยกันในยุคนั้นแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนล่าสุดหลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์โดนเพ่งเล็งไปที่ฝ่ายชายอย่างอั้มอธิชาติเจ้าตัวก็ยังคงใช้ความเงียบสยบทุกข่าวลือโดยไม่มีการออกมาให้สัมภาษณ์ใดๆขณะที่นัทมีเรียนั้นก็ได้เคลื่อนไหวโซเชียลด้วยการโพสต์ภาพอินสตาแกรมซึ่งเป็นอีเวนท์ที่เธอประกาศจบความสัมพันธ์กับอดีตสามีโดยระบุแคปชั่นสุดซึ้งว่านัทขอขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่ส่งกำลังใจมาให้นัทในทุกช่องทางด้วยนะคะและขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแฟนคลับทุกท่านอีกครั้ง love you ค่ะทำเอาผู้ที่ติดตามนั้นส่งหัวใจกันแบบรัวๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเต๋าสมชายครับที่ได้เข้ามาคอมเมนต์รูปหัวใจสีขาวให้กับนัทมีเรียอีกด้วยพร้อมกับเพื่อนร่วมวงการอย่างแอฟทักษอรก็เข้ามาคอมเมนต์ว่ารักนะคะเอาเป็นว่าจากนี้ก็ต้องติดตามกันต่อหลังจากที่นัทนะครับให้คำตอบอย่างชัดเจนแล้วว่าทั้งคู่นั้นเลิกกันจริงทางด้านฝ่ายชายก็ยังคงเงียบต่อไปและรอให้กระแสข่าวซาลงไปหรือจะออกมาชี้แจงประเด็นจบความสัมพันธ์ในมุมมองของตัวเองด้วยหรือไม่คงต้องรอติดตามกันต่อไป